แบตเตอรี่กำลังชาร์จ
วิธีการทำให้ iPhone มีเสียงแจ้งเตือนตอนเสียบสายชาร์จทำยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆท่านไหนที่อยากให้ iPhone ของเรานะครับ มีเสียงแจ้งเตือนนะครับ เวลาที่เราเสียบชาร์จแบตเตอรี่นะครับ จะได้รู้ว่าได้ต่อสายชาร์จแล้วนะครับ มีไฟจ่ายเข้า iPhone แล้วนะครับ เราสามารถตั้งค่าเสียงได้เองเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใช้แอปพลิเคชันอะไรนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาที่ App Store นะครับ โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าคำสั่งลัดมานะครับ เมื่อโหลดคำสั่งลัดมาแล้วนะครับ กดเปิดแอปคำสั่งลัดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆแตะมาที่การทำงานอัตโนมัตินะครับ อ่า แล้วเลือกด้านบนนะครับ ที่เขียนว่าสร้างการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคลนะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วให้เพื่อนๆเลือกมาที่ที่ชาร์จนะครับ ด้านล่างสุดเลยนะครับ ที่ชาร์จ อ่า แล้วก็เลือกเชื่อมต่ออยู่นะครับ เสร็จแล้วเรากดที่ถัดไปนะครับ เสร็จแล้วให้แตะเพิ่มการทำงานครับ ต่อมาในช่องค้นหาให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่าอ่านออกเสียงข้อความนะครับ จะมีขึ้นแบบนี้นะครับ เป็นรูปลำโพง เพื่อนๆก็แตะไปที่อ่านออกเสียงข้อความนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ ข้อความตรงนี้เพื่อนๆสามารถพิมพ์ได้เองเลยนะครับ อ่า สมมุติว่าผมพิมพ์ว่าแบต เมื่อพิมพ์ข้อความแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถทำการกดฟังเสียงได้ก่อนที่จะตั้งจริงนะครับ จะได้รู้ว่าข้อความที่เราพิมพ์มาเนี่ยมันอ่านออกเสียงยังไงนะครับ โดยการแตะนะครับที่รูปนี่นะฮะในการเล่นเสียงนะครับ
แบตเตอรี่ได้ชาร์จไฟแล้วเว้ย
อ่า เมื่อได้ข้อความที่ต้องการแล้วนะครับ กดมาที่ถัดไป เสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่จะกดเสร็จสิ้นนะครับ ให้เอาเครื่องหมายนี้ออกจากถามก่อนสั่งทำงานนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่เอาเครื่องหมายนี้ออกเนี่ย เราจะต้องมาตอบยืนยันทุกครั้งนะครับ เสียเวลานะครับ อ่า เมื่อเรากดอย่างนี้แล้วนะครับ ให้กดไม่ต้องถามนะครับ ก็คือหมายความว่าเมื่อเสียบไฟเนี่ยทำงานทันทีนะฮะ อย่าลืมกดเสร็จสิ้นนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ได้กดเสร็จสิ้นก็เหมือนกับว่าไอ้ที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ถูกบันทึกนะครับ อ่า กดเสร็จสิ้น หลังจากนั้นเราปิดแอปพลิเคชันตัวนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ไปอยู่ที่หน้าไหนก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวจะลองเสียบไฟนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอนอนเครื่องก่อนนะฮะ
แบตเตอรี่ได้ชาร์จไฟแล้วเว้ย
อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ กดติดตามเป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ